เป็นธุรกิจ เติบโตได้อย่างบ่ได้ลงทุนลงหอน ส่งงานให้ ค่าไถไร่ปีนี้หนักพอสมควรจ้า ลงทุนอีกแล้วใหญ่นง เมื่อไรเติบโต เราก็อาศัยหมู่คือเก่าอาศัยท่านผู้ชมคือ ให้งามเก่งให้ดีเลยให้หด ก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งละเพราะว่าหดต้น ขวาคาโด สำหรับมื้อนี้ก็สิขอลาลงแค่นี้ขอบคุณท่าน เอ ไอ ขอบคุณ หน่วยงานทุกระบบขอบคุณ สวนป่า โซนสวนป่าทางใน ไทยแล้วก็ปิดตาเบิงตาเสา ค่าไถไร่ปีนี้หนักพอสมควรจ้า ลงทุนอีกแล้วใหญ่นง เป็นธุรกิจ เติบโตได้อย่างบ่ได้ลงทุนลงหอน เอาใจสู้ช่วยกันจ้า ทุกสิ่งทุกอย่าง มันมองดีๆใหญ่นงก็สิจัดผลไม้ใส่ จัดผลไม้ใส่ ต้นแนวกิน เป็นธุรกิจ เติบโตได้อย่างบ่ได้ลงทุนลงหอน ให้งามเก่งให้ดีเลยให้ เมื่อไรเติบโต เราก็อาศัยหมู่คือเก่าอาศัยท่านผู้ชมคือหน่วยงานทุกระบบ มื้อนี้มาเปิด หน้าเปิดตาเด้อ ได้กายไปกายมาก็เข้ามา ทักทายกันได้เด้อ เบิ่งกันไปเบิ่งกันมาอยู่นี่เนาะ เฮ็ดไปสำสาเติบโต ปีนี้ค่าไทยก็สิ ตกเป็นหมื่นพุ่นเนาะเพื่อนๆ ส่งงานให้ ลงทุนกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละ เราบ่ลงทุนเราก็บ่ได้ดีเพื่อนๆ ปลูกไว้แล้วล่ะ ไม่ขลาติตัดนี่ก็ เผาถ่านก็ได้ ใช้สอยดีทุกอย่าง เอาใจสู้ช่วยกันจ้า ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ไทยเสร็จแล้วเพื่อนๆไถเสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆทุกคน สาร ปลูกหกสิ่งหกอย่าง ยายนองก็จะเอาตองไปขาย มันมันงามก็ได้หน่วยได้มาก ค่าไถไร่ปีนี้หนักพอสมควรจ้า ลงทุนอีกแล้วใหญ่นง โอ้ยเปียงเมียทีหิม ไม่มีประโยชน์ เข้ามารับชม โอ้ยเปียงเมียทีหิม ไม่มีประโยชน์ ยายนองมาเลาะเบิ่งส่วนปลาแล้วก็เบิ่งมองไทยให้พร้อม ว่า เพราะว่าแดดฮ้อนเลยให้กันยามแรงมานะ ยายนองก็เลยจัดสำหรับมื้อนี้ก็ยายนองก็ขอกราบพระคุณ สำหรับพวกเอมาสมย้อนล่างก็ขอบคุณหลายๆเด้อ เลาะดูสวนป่าจ้า ไม่จัดไว้เป็น ใส่ซอยเห็ดบ้านเห็ดซองก็ ให้เข้าใหญ่ไป เป็นด่านไปพวก แต่ว่าไทย มีไหมเอางาเอาเงอไปหำฝืนละเอียดละออดีอยู่แล้วไทยก็ได้ เขาทาอยู่ และสวัสดีท่าน เอ ไอ สวัสดีท่าน เอ ไอ และหน่วย ยามฝนก็สิเป็นหน่วยเป็นลูกดีอยู่กล้วยก็ได้ ลูกเต็ม เบิ่งกันไปเบิ่งกันมาอยู่นี่นะ เฮ็ดไปสำสาเติบโต เป็นป่าหญ้าคา <coughs> ให้เบิ่งไปเบิด ยายนงก็ทายน้ำหัวน้ำส้วนน้ำมันนี่นะให้เบิ่ง มีสวนป่ามีสวนกล้วยผสมผสาน ได้กายไปกายมาก็เข้ามา ทักทายกันได้เด้อ ปลูกไว้แล้วก็สำบายแล้ว ต้นไม้ใหญ่แล้วก็สิสำบายหากินเฮ็ดกินห้าวไปไม้ที่จัดไว้เป็น ใส่ซอยเฮ็ดบ้านเฮ็ดซองก็ ให้เข้าใหญ่ไป เอาใจสู้ช่วยกันจ้าทุกสิ่งทุกอย่าง ได้กายไปกายมาก็เข้ามา ทักทายกันได้เด้อ ไม่ว่าอะไรก็เหมือนกันทั้งนั้นทั้งนั้น นกน้อยสมแสวอีหยัง ครับสวัสดี ท่านผู้ชม มื้อนี้หลาน ปลูกหกสิ่งหกอย่าง ยายนองก็สิเอาตองไปขาย มันมันงามก็ได้หน่วยได้มาก เป็นด่านไปพอ แต่ว่าไทย ครับสวัสดี ท่านผู้ชม มื้อนี้ขอให้เปียงเมียทีหิม ไม่มีประโยชน์ กับ เอ ไอ อีกเด้อมื้อนี้ก็ได้มาเปิดหน้าเปิดตา ให้กับเพื่อนเพื่อนคนใหม่ได้ชมได้ดูกันจ้า สามสี่ต้น หดไว้นะแรงสิหดไว้บองหันกา แหวแห้งไป ปลูกไว้แล้วก็สำบายแล้ว ต้นไม้ใหญ่แล้วก็สิสำบายหากินเฮ็ดกินห้าวไป ไม้พระยุงไม้แดงไม้สักไม้อะไรมากมาย ผสมประสาน ปลูกไว้แล้วล่ะ ไม้ขลาดิตัดนี่ก็ เผาถ่านก็ได้ ใช้สอยดีทุกอย่างมันมองดีๆยายนองก็สิจัดผลไม้ใส่ จัดผลไม้ใส่ ต้นแนวกิน เลาะมองนั้นมองนี้ก็เลาะเป็นตะเลาะ เข้ามารับชม หันหน้าฝนนั้นไปตะเบิงตะเบิงเพี้ยนเพี้ยนเสียงนกก็แจ้จ้าแจ้จ้า ไอ้นกก็ไม่รู้ไปไหนหมด ก็ไทยเสร็จแล้วเพื่อนเพื่อน ไทยเสร็จแล้วจ้าเพื่อนเพื่อนทุกคน